ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอิร์ธคนเดิม นะครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปอะไรแปลกๆ part 2นะครับผม จากช่องนี้เลยนะครับผม เป็นแสน sub ครับผม ก็เริ่มเลยครับผม อะไรเนี่ย อะไร อะ เอ้าเฮ้ย เอาเฮ้ย ฮะ อะไรวะ ใช่อาหารจะหมด เขาไม่มีอาหาร ใช่ ทำไมไม่ทำเนื้อกระต่ายอ่ะ อ๋อเวอร์ชันเก่า ยังไม่เห็นกระต่ายเลย ฮะ ไอ้กินมือตัวเอง มันกินมือตัวเองเหรอ โอเคมีเพชรโอ้เชี่ย60เลยเหรอ อัดเป็นบล็อกเพชร เยอะเนี่ยอะ ได้มา ถ้าเราเอาไปใส่ก็อะไร ก็ใช้สำรองอีกอันหนึ่งไง ใช่อ๋อ ฮะ เฮ้ย ส้นสูง ไม่ใช่ส้นสูง ว่าทำได้ไงวะ ใช่มอสปะวะหรือว่าแต่จะแพ็กหรือ ไม่รู้วะ ใช่ โอ้เชี่ยเพลงโคตรคลาสสิก เพลงคลาสสิกของไหมครับ ก็ไป ฮะ เฮ้ย เอสลอตเตอร์ ฟูซูเอสลอตเตอร์โอเค ใช่อันนี้ต่อไป เขาทำรางรถไฟ อันนี้น่าจะ resource pack นะครับผม resource pack แน่ มีทำกินตรงนั้นโอเคผมเห็นแล้ว นั่นไงทำกิน โอเคอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผม โอเควาง copper ตักน้ำมา copper แล้วก็โอเค ฮะ ไม่จริงดิ อะไรอ่ะ อ๋อตอนที่เจ้าของไม่อยู่อ๋อได้ ภาพอะไรเริ่มอยู่แล้ว ฝนตกมาแล้ว นี้เขาน่าจะตกแต่งเองชุดเกราะก็หายไป หมาก็ตายมีเนื้อเน่าด้วย ไม่ได้กินอาหารนานอ่ะ กินเนื้อเน่า โอเคลงถ้ำมีเหล็กตรงข้างหน้า แต่เขาเอามาถึงเฮ้ยเบนล็อก อุ้ยมาถึงจุดใหญ่แล้วเนี่ย อะไร อะ เฮ้ยขุด bedrock เหรอ เฮ้ยมันขุด bedrock ได้เหรอ เฮ้ย ขุด bedrock เหรอ ไม่เชื่อเยอะมาก เขาไม่แยกเขาน่าจะไม่ได้แยกอ๋อแยกอยู่แต่เขาเลี้ยงสัตว์ไปเยอะหน่อย อะ เฮ้ย ตัดขนไก่ตัดขนวัว เฮ้ย อ๋อได้หนังวัวแทน What the fuck เฮ้ยเรามาดูไอคลิป What the fuck ผู้ชม มันแหลกนะครับผมเพราะว่าผมได้ลบความทรงจำ What มามี35 part ผมก็มีดูไปแล้ว
คิดแคทบอกรักแบบใหม่
part หนึ่งนะครับผม
แบบไหนก็ love คิดจะพัดคิดถึงคิดแคท
ชาร์จไปอยู่นะ ชาร์จไปดู เดี๋ยว เบ็ดเพชรโอเคเพชร ดูกฎหมาย มันกดไม่ได้นะอะ ฮะ พูดได้เหรอ มันไม่ได้จะ ฮะ แม้จะขุดได้ แต่ก็ยังได้ผิด ปวดหัว เฮ้ย หมา โอ้ นี่ เดี๋ยวถึง นัด โอ้วันนี้ขังด้วย ว้ายขังขอขังหน่อย ปืย ไปเลยดี ขังด้วยออฟซิเดียน ดูกัน เฮ้ย Herobrine ตาย เออ มันออกมาได้ไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค โอเคเขาน่ากระโดด เอ้ยแต่อะ กระโดดได้ไงวะ ใช้ potion กระโดดสูงกว่าวะ ไม่ใช่อะ โอเค คุณ ฮะ เฮ้ย เปิดนาทีเดี๋ยวมันจะจบเลย เฮ้ย creeper มึงเป็นรูปวงกลมได้ไง อะไร อ่ะ อ๋อมันมี buff อ่ะ What? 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 เสียงยัง โอเค ทำไมเป็นล็อก เหมือนเลเวลด้วย โอเคมันด้าน ฮะ คือยีตาโอ้บริจาฝานนี่หว่า ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ช้าก็เร็ว บาย